ให้ตายสิ มันแย่ลงทุกคืน อีกแค่3 วันจะได้จูบลาเมืองนี้สักที ใครโทรมาน่ะ รู้แล้วกำลังไป ฮัลโหล
จิลเธอโอเคนะ
แบรดนั่นนายเหรอ
ฟังนะเธอต้องรีบออกมาจากที่นั่น
นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วเธอต้องรีบหนีออกมาเดี๋ยวนี้
ก็ได้ให้ฉันหยิบปืน นั่นมันตัวบ้าอะไรนะ ต้องรีบไปจากที่นี่ เรื่องบ้าอะไรเนี่ย ไม่มีทาง โอเค ให้ตายสิ
จิว ทางนี้
แบรด
เธอโอเคไหม
นั่นมันตัวอะไรเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้ยากหน่อยสำหรับเจ้าหน้าที่สตาร์ที่เหลือ2 คนในเมืองแค่เธอกับฉัน ฉันไม่อยู่นี่หรอกนะ ดูรอบๆสิ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลง
ทำไมเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
ฉันก็ไม่รู้ แต่พอเกิดเรื่องมันก็บานปลายมาเป็นแบบนี้ เหมือนที่อาร์คเล่แต่แย่กว่ากระสุนผมไม่เหลือแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี่ ให้ตายสิ
เราต้องฝันไปแน่ๆ ทำไมถึงมีคนติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้ แบรด พวกมันมาแล้ว
ไอ้นี่
มีพวกมันเต็มไปหมด
ประตูหลังไปเร็ว บ้าเอ้ย เชี่ยดิ
อย่าได้คิดเชียวนะ เราจะต้องหนีไปด้วยกัน
ให้ตายเถอะจิวเราก็รู้ว่ามันจะจบยังไง
ไม่ ฉันไม่ยอม
เรายังเป็นทีมใช่ไหม
แน่นอนสิ
งั้นก็ทำเพื่อฉันและอย่าพลาดเหมือนกับฉันไป
ฉันเสียใจแบรด โทษที
คุณข้างล่างนั่นน่ะรีบไปที่ดาดฟ้าตึกจอดรถเร็ว
ตึกจอดรถสินะเข้าใจแล้ว คุณคะคุณไม่เป็นไรนะ
ถอยไป อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
นี่ไม่เอาเนอะมีเฮลิคอปเตอร์กำลังรอพาคุณไปยังที่ปลอดภัย
ปลอดภัยอะไรล่ะฉันไม่ออกไปข้างนอกหรอก
ตึกจอดรถอยู่ไม่ไกลฉันพาคุณไปที่นั่นได้
ที่ปลอดภัยที่เดียวคือในนี้
ให้ตายสิ ให้ตายสิ นี่ข้างล่างนี่
เฮ้ยขึ้นมาเร็ว
โทษทีนะ โอ้ยตายติดสักทีสิบ้าเอ้ย ถึงตาฉันบ้างละไอ้เวร
เฮ้ย ไอ้หน้านอน เฮ้ยใจเย็นไว้ผมมาช่วยแล้ว
นายเป็นใคร มาทำอะไร
ผมชื่อคาร์ลอสผมมาช่วยคุณ มาเถอะรีบพาคุณไปที่ปลอดภัย ผมว่าเราน่าจะปลอดภัยแล้ว
หวังว่างั้น
พวกเราช่วยกันพาผู้รอดชีวิตมาที่นี่
ที่นี่มันที่ไหนล่ะ
คนของผมช่วยกันเปลี่ยนรถไฟใต้ดินเป็นที่หลบภัย มันปลอดภัย
ฉันไม่เป็นไร
พื้นที่ส่วนตัวสินะโอเคเข้าใจแล้ว เอาล่ะไปกัน โถไม่เอานะ ไอ้บ้าที่ไหนมาปิดประตูนี่ได้เนี่ย โทษทีนะเราคงต้องอ้อมไป
นี่นายรู้เกี่ยวกับไอ้ตัวบ้านั่นไหม
ไม่เลยผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนแต่มันไม่ใช่ซอมบี้มันมีเป้าหมายและมันจะไม่หยุดจนกว่ามันจะทำสำเร็จคุณชอบมันเหรอ
ไม่ละยกให้นายแล้วกัน
ฟังนะคุณอยู่กับยอดฝีมืออยู่แล้ว ผมคือหน่วยต่อต้านอันตรายจากการแพร่ระบาดของอัมเบร่าเรียกสั้นๆ UBCS
นี่เอาจริงดิ แม่งล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย พวกนายนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ว้าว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  คุณพูดอะไร คุณไม่ต้องเชื่อใจผมก็ได้แต่ผมจะไปที่หลบภัย จะมาด้วยกันไหม มาเถอะมันอยู่ทางนี้ เฮ้ยหัวหน้า สาวสวยคนนี้น่าจะช่วยเราได้
คาร์ลอส นายไม่คิดจะถามชื่อสาวสวยคนนี้หน่อยเหรอ เธอคือเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงของกรมตำรวจเมืองแรคคูน ชื่อของเธอนั้นคืออะไรสักอย่างวาเลนไทน์
ฉันชื่อจิว
ยินดีที่ได้พบคุณนะจิล ผมคือหัวหน้าหน่วย UBCS มิคาเอล หน่วยของผมถูกส่งมาเพื่อช่วยเหลือพลเรือน
โอ้ แล้ว ทางคุณเป็นยังไงบ้างล่ะ
เมืองนี้ถูกตัดหางปล่อยวัดแล้ว เป็นเขตกักกัน ชาวเมืองหลายแสนคนพากันล้มตาย หรือจะเรียกให้ถูกก็คือพวกเขาตายไม่สนิท ผมเสียคนในหน่วยของผมไปหลายคนแล้ว แค่เอาตัวรอดกันตอนนี้ก็เกินที่ผมจะรับมือแล้ว
งั้นคุณก็น่าจะขอบคุณนายจ้างของคุณนะ
ก็จริง แต่พวกเราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้ว ถ้าทำให้รถไฟใช้การได้ เราก็จะช่วยพาพวกเขาหนีไปได้ แต่เราอยากให้ช่วย คนของผมน่ะทำคนเดียวไม่ไหว
ก็ได้ ฉันเอาด้วย แต่ฉันทำเพื่อพวกเขา ไม่ใช่พวกคุณ
โอ้เฮ้ เยี่ยมเลยยังไงก็เป้าหมายเดียวกัน
ขอบคุณนะจิว
เอาละคุณยอดตำรวจ เอานี่ไป จะได้ใช้ติดต่อกันได้
ฉันรู้ว่าวิทยุเอาไว้ทำอะไร
เอาละก่อนอื่นเลย เราต้องเตรียมอุปกรณ์ของคุณให้พร้อม ขึ้นไปชั้นบน คุณจะเจอของที่จำเป็นต้องใช้
เข้าใจแล้ว
จิล นี่ผมนะ คุณถึงข้างบนหรือยัง
ฉันกำลังไป แล้วแผนเป็นยังไง
แต่แกนั่นให้ผมไปเคลียร์รางรถไฟ คุณไปจัดการเรื่องเดินรถให้กลับมาออนไลน์ได้ไหม
แล้วฉันต้องทำยังไงบ้าง
เริ่มจากทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้ ผมจะบอกทางให้ตอนคุณไปถึงถนนใหญ่แล้ว
รับทราบ รีบมาจัดการกัน ยังมีคนรอดอีกหลายคน ต้องรีบทำให้รถไฟกลับมาใช้การได้ คาร์ลอส ฉันมาถึงถนนหลักแล้ว ต้องไปทางไหนต่อ
เห็นเสาส่งสัญญาณใหญ่ๆไหมนั่นคือโรงไฟฟ้า คุณต้องอ้อมไปทางซอยขวามือคุณถึงจะไปที่นั่นได้
นายหมายถึงซอยที่ไฟลุกท่วมเนี่ยนะ
ก็คงงั้น แต่สาวร้อนแรงอย่างคุณน่ะไฟแค่นั้นคงทำอะไรคุณไม่ได้หรอก
ไอ้บ้า
เอาล่ะ ผมมาจากสถานีดับเพลิงเมืองแรคคูน ผมรู้ว่าพวกคุณกลัว แต่ขอให้อดทนไว้ก่อน เกิดไฟไหม้ในห้องครัวชั้นสอง เราจะพาพวกคุณออกมา แต่ขอให้ทุกคนใจเย็นเข้าไว้ อย่าพยายามใช้ลิฟต์ ขอให้ใช้ทางหนีไฟและอพยพกันมาจากทางนั้น หากไฟไม่ ผมจะรีบเข้าไปช่วยเหลือ
ต้องหาทางดับไฟ เอาล่ะ มีคนอยู่งั้นเหรอ หน่วย UBCS สินะ
ใช่ระวังระวัง อย่ามองแบบนั้นได้ไหมฉันไม่ได้ติดเชื้อนะ
โอเคมาดูแผล
ไม่เดี๋ยว
ทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็เขาติดเชื้อ
เขาอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้
หน่วยสตาร์ใจอ่อนเงี้ยเหรอ มีหน้าละถึงตายกันเกือบหมด
แล้วแกล่ะ UBCS เที่ยวฆ่าพวกเดียวกันงั้นเหรอ
เขาจะกลายร่าง ลางสังหรณ์ในการเอาตัวรอดหายไปไหน กลับไปที่สถานีรถไฟเถอะ เราไม่ต้องการคนใจอ่อนอย่างคุณมาเกะกะหรอก
โอ้ โอ้ยกลิ่นยังกับ โอ้ยไม่อยากจะนึกถึงเลย โอ้พระเจ้าช่วย ต้องเอามันออกมา ทุเรศที่สุด